สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคั่วแซ่บแห้งซี่โครงหมูค่ะ เดี๋ยวเรามาล้างซี่โครงหมูกันก่อนนะคะ ล้างน้ำเปล่าหนึ่งรอบค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อดับคาวค่ะ เดี๋ยวล้างน้ำเปล่าหนึ่งรอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมาเราก็จะต้มซี่โครงหมูนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อค่ะ ข่านะคะ แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ก็ทุบแล้วนะคะ แล้วก็เปิดเตาค่ะ เกลือค่ะ คนให้เกลือละลายค่ะ แล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ เราจะต้มเขาที่ไฟกลางนะคะ เป็นเวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่เราต้มซี่โครงหมูนะคะ เราก็จะมาตำพริกแกงกันค่ะ อย่างแรกที่เราจะใส่นะคะ ก็คือพริกแห้งค่ะ เพราะว่าเขาตำยากที่สุดนะคะ อย่างต่อมานะคะก็คือตะไคร้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือข่าอ่อนค่ะ กระเทียมค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เปิดเตาค่ะ ใส่พริกแกงที่เราตำไว้นะคะ ลงไปค่ะ พอเขาส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไปค่ะ น้ำล้างครกค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่ข้าวคั่วค่ะ พริกป่นค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะ แซ่บแห้งซี่โครงหมูนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ